คู่จิ้นมาแรงยอมรับ อยู่ใกล้กันจนอาจเกินสเต็ปเพื่อนไปแล้ว ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าช่วงนี้กระแสซีรีส์วายเข้ามาแรงจริงๆ เช่นเดียวกับคู่จิ้นสุดฮอตอย่างณนนท์และโอม ภวัตที่มีผลงานซีรีส์วายเรื่อง แค่เพื่อนครับเพื่อน ซึ่งที่ผ่านมาเราก็เห็นทั้งคู่มีอีเวนต์ออกงานคู่กันบ่อยครั้ง ซึ่งแฟนคลับก็จิ้นฟินกระจายตามๆกัน ล่าสุดเพิ่งผ่านพ้นวันเกิดหนุ่มโอมมา ณนนท์ได้ร่วมอวยพรวันเกิด ว่ารักพูดแค่นี้ ซึ่งทำเอาแฟนคลับกรี๊ดสนั่น ซึ่งงานนี้จอไม่ถามกันหน่อย โดยทางด้านณนนท์ก็บอกพิมพ์คำว่ารักไป ไม่มีเขิน เพราะว่าเป็นคนที่รักใครก็แสดงออก กับแม่กับน้องเราก็กอดหอมกันปกติ เราก็บอกรักกันปกติ คำที่พิมพ์ไปรักก็คือรัก ถามว่ารักแบบไหน ตอนนี้มันอยู่ใกล้จนเรียกว่าอาจเกินสเต็ปเพื่อนไปแล้ว ซึ่งต่อมาทางด้านหนุ่มโอมเผย ก่อนที่ณนนท์จะพิมพ์อวยพรวันเกิด ตอนแรกก็แอบนอย เมื่อไหร่ณนนท์จะมาอวยพร คิดว่าเขาลืมหรือเปล่าหรือเล่นอะไร แต่พอเห็นก็ดีใจครับ